สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทีมงานรถตู้ก็เสร็จจากงานที่ตลาดมาเซอร์แล้วครับ เดินทางต่อที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ออกเดินทางต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบตีสองครับ
ไปก่อนก็ได้
เอฟ ซี แฟนคลับถ่ายรูปครับ
ไปเลยจอดรถว่าซั่นเฮ็ดหยังบุเห็นเพิ่นเจ้าของหางตามหาเอาแล้วเอาแล้วยังคนงงบ่ฮู้
มื้อนี้ก็เสร็จอีกมื้อหนึงครับ
เดี๋ยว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 
ใกล้สิออกเดินทางแล้วครับ
อันนี้ให้เอาเอาเขาเอาได้ร้อยหนึง พ่อ โอ้พ่อแม่น
อันนี้ก็เป็นรางวัลน้ำใจครับสำหรับอาจารย์นักดนตรีครับ นักดนตรีก็แถวบ้าน บ้านเดียวกันใกล้ๆกันนะครับ
โอ้ บ่ได้พ้อกันดนนะเห็นแต่อยู่อันนั้นเพชรบูรณ์งานมะขาม
นี่ครับ ครับ นักดนตรีก็มาจากศรีเกษครับ ทีมงาน
อย่าให้เด้อ นี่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  ไอ้หยังว่าเบาผู้ไทยมาไทยเฮาเขียนให้เฮาเด้อเนี่ย
ขอบคุณครับว่าจำเอื้อยได้บ่มื้อเขาไปพ้อกันอยู่เอออยู่โพนนั่นนะอยู่บ้านแดง
จำได้อยู่จ้ะ
เออ
กล้องหน้าเดี๋ยวบ่กล้องหน้ากล้องหน้า เตะ
นี่กลับบ้านเลยบ่
ครับผมสิเมื่อบ้านเลยติ
บ่อันนี้ก็นักดนตรีครับกับศรีสะเกษเลยครับ
อันนี้ก็ไม่ชม
ศรีสะเกษก็สิใกล้กว่าเพชรบูรณ์อยู่ เพชรบูรณ์ใกล้กว่าหน่อยหนึง
มาเพื่อนอีกคนเดียว
นักดนตรีกับศรีสะเกษแต่ว่าทีมงานรถตู้ไปเพชรบูรณ์ครับ
แม่นจ้ะเพิ่นมาเป็นช่างแต่งหน้า
ออกจากเพชรบูรณ์แล้วก็สิไปห้วยทับทันต่อครับ
คนบ้านเดียวกันนะ
ครับ
แม่นจ้ะ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่อำเภอหล่มสัก
ไอ้สันน่ะไปเลยเด้อจ้ะเด้อ
ครับ
ไปแล้วจ้า
ครับปลอดภัย
เอาแล้วนะไปเลยเด้อเดี๋ยวพวกกันไม่ดีทุกเสียพ่อเอกพ่อเอกพ่อกลับ
ทางปลอดภัยกัน
อ้าวยังบ่ยังนาทียังบ่ทันครบเล่นกิจกรรมมันครบหา <laughs> ครบนาทีกัน
เข้าไปแวะเซเว่นต่อก็ได้พ่อ
เออ
ลาอยากกินเซเว่น
อยากกินเซเว่น
ไปขึ้นรถไป
ลาอยากกินเซเว่นล่ะพี่อยากกินเซเว่น
ไปเซเว่นต่อไป
ไปสวัสดีครับพ่อเอก
หน
ครับสูวัสดีครับสวัสดีครับ
คันอยู่นี่บ่พอไปเซเว่นก็ได้จ้าลาอยากกินเซเว่
เออ มันจะได้ครบ
ไป
นอยู่
นาที
ลาพี่อยากกิน
ปิดประตู
อยู่ดิ
เซเว่นเออหาเห็ดไปเนาะพี่น้อง
ปิด
พอดไปก่อนเลย
ไปบ่ได้ไปทัน ซื้อ
เดี๋ยวพอจิตารอแป๊บนึงเด้อพอจิตา พอจิตาเมืองชุมแพ ร่วมเดินทางด้วย ไปเพชรบูรณ์นำกันครับ
เดี๋ยวไปสร้างไว้ทา ไปคุณเลย
และลงมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอา จานเดียว จานเดียว
เอาพอกันอีกแล้ว
พูดพลาดจริงเสียผล
ไอเอล ไอเอล
ไปใช้ก้อนมือ
เพชรบูรณ์จ้ะ
บอกไปเลยมือ
แม่นจ้ะกำลังไป
เพชรบูรณ์แล้วก็ตีตีกลับไปใส่ก่อน
เพชรบูรณ์แล้วก็ไปศรีสะเกษ
ไปศรีสะเกษ
ซีเกต
บอกครับ
ห้วยทับทัน ไปออกไปเลย
โอ้ยหนาว ไอติมรสมะม่วงน้ำปลาหวานกินไปไหน
ห้ามกินเย็น
อ้าวกินเย็น คุณนะ เอาแล้วไปจานดู โอ้ยหนาวหนาวหนาว นี่ไงมาชิตา
อย่าไปยุ่งกับมาชิตานะ
มันท่านในบ่ายอยู่ พูด
โอ้ยยิงเลย
มีแต่รถกินสิกินว่าจีนั่นกินน้ำบ่เป็น กินหยังแน่แม่ เอาไม่ได้ยุ่งเลยคุณคุณตัวกินจีแม่คุณกินน้ำบ่เป็น
เอาสุเอาสุรสเอาเลย
มันจะเศร้า
มันบ่แซ่บอันนี้มันบ่แซ่บ
แล้วมันมีแต่แผ่นหน่อยนี่อันอันซูโกะอิหยังอ่ะซิลิโกะของแม่อันอันฮอละบาทไหม นี่ใส่
พูดละลายแผ่น
แม่เอามาเทศอ่ะ
ละลายแผ่นหมด
เอออันอันละบาทนะอันละบาทแม่ซื้อนะเมื่อนั้นนะ เนี่ยมันบอ
เป็นบอ
บ่แม่น
อันนั้นแซ่บเด้
นี่อันนั้นน่ะเดี๋ยวญาติกันกินนะ อันนั้นน่ะ
มันเป็นห่อใหญ่เด้
แซ่บ ปลาอันนั้นน่ะแซ่บ
เอ้ย
มาพบพ่อครับ ทีมงานนักดนตรีอีกแล้วครับ
กับ มาหมุนมาหมุนเวียนกันครบรอบมาพอกันนึกเขาหั่นละ
มาประชุม มาประชุมด้วยประเด็นนัดหมายเต็ม
เออ พุ่นพากันกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางหนึ่ง
ครับ
นักดนตอน
หลังจากออกจากคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตยักษ์
คอนเสิร์ตยักษ์คูณสาม
เวที เวทียักษ์ครับ ทีมงานนักดนตรีมาพอกัน
<laughs> ย่างกลับไปกลับมาจนเมื่อยเนาะ
ทีมงานนักดนตรีไปศรีสะเกษครับ
ยัง
ไปทางไหนกันเบิดล่ะ
ไปก็ลูกเขียวกับพูดอยู่บ้าน
สดมาม่า ฮ้อนๆ
พี่หน่อยไม่ใช้
ได้
มื้ออื่นก็ เอฟ ซี ทางฝั่งเพชรบูรณ์ครับ
เดี๋ยว ไป
พบพ้อกันครับ
เวลา
อยู่
ไปก่อน นะ
ข้างโลตัสอำเภอหล่มสักครับ
พ่อ พ่อ
ฮะ
ได้เสือบานหัก
ได้อยู่
โอ้ยไม่ใกล้ที่
จะมาให้เจ้าตัว
หน้าเล่าอ่ะติดกับคน ครับคน
คือเห็น
อยู่กลางหน้าไปหุ่นเขา
เพิ่นให้ไผแหน่วะ มีบ่หลายโตดอก
พ่ออาชิตะ
โอ้ยบอก
กินมามาได้จ้ะ
ทีมงานนักดนตรีครับ ที่ออกมา
กินเขาได้จ้ะ
พ้อกัน
เลดี้กำลังเดินทาง ครับ ผมมาไปต่อรถที่ตะเกียบไปบนบนกับไปอีก ขอบคุณอาจารย์ไก่ บอบี้พี่ครับผม
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สิได้ออกเดินทางต่อ ปลายทางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สวัสดีครับ
ดีจ้ะ